แม้ว่าในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษจะไม่หนักเท่ากับที่สุรินทร์และอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษครับเป็นจังหวัดที่อยู่ระหว่างตรงกลางครับที่อำเภอกันทรลักษณ์ครับก็ยังคงเป็นเป้าหมายในการโจมตีของทหารชาวกัมพูชาในวันที่ 4 แล้วนะครับโดยเฉพาะในจุดซ้ำๆเดิมๆครับซึ่งระหว่างครับที่ชรบหมู่บ้านได้พาทีมข่าวเข้าไปสำรวจความเสียหายที่ถูกทหารกัมพูชาโจมตีเข้ามาครับก็เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเกิดขึ้นไปดูวินาทีนั้นกันครับ เอาเดี๋ยวไปเก็บ อู้ อู้ อู้
แม่ไปเร็วค่ะมันเข้าเบอร์
อู้
เป็นไงครับสถานการณ์ผมก็อยู่ตรงนี้แหละ
โอเคเข้าใจรับรู้แล้วครับ
นี่คิวนะครับเนี่ยมันยิงกลางอากาศได้เลยนะส่วนหนึ่งเป็นยิงสกัด อีกส่วนหนึ่งมันเป็นกำลังส่งอันที่สอง
นี่เป็นฝั่งที่ชรบหมู่บ้านพาทีมข่าวสำรวจความเสียหายครับแต่จู่ๆก็เกิดเสียงดังสนั่นเกิดขึ้นหลายครั้งชาวบ้านจึงพาเข้าไปในหลุมหลบภัยนะครับและบอกว่านี่เป็นแตกกลางอากาศเสียก่อน
นี่ครับการรบยังไม่สิ้นสุดนะครับ
ชิ้นน้อยครับ
คงยังอีกยาวนานครับ
การโจมตีของทหารกัมพูชาเมื่อวานนี้ครับเสียหายหนักที่สุดนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงครึ่งของสถานการณ์ที่เคยเจอมาครับ
เขมร วายร้ายจริงๆครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับ Subscribe ด้วยนะครับ มันมีอะไรจะ
ครั้งนี้ถือว่าลูกกระสุนแตกกลางอากาศครับเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังนะครับว่าขณะเกิดเหตุเขานอนอยู่ในบังเกอร์นะครับแล้วก็เกิดควันเกิดขึ้นสะเก็ดระเบิดก็กระจายเจาะผนังหลังคา
อัปเดตด้วยนะครับต่อไปนะครับจะอัปเดตบ่อยๆนะครับ